อ่ะมาครับเรามาเช็ดดูนะครับ รองพื้นนะครับรองพื้น จบกันไปวันนี้ครับผมรอบหน้าเจอสีครับผม โคตรอึดเลยนะ ยอดมนุษย์ โอ้แขนใหญ่นะแขนเต็มหมูเนี่ยเข้าหลังนะบอกเลยนะเพื่อนๆน้องๆเออบอกไปแล้วมั้งรอบที่แล้วว่าอย่าพลาดโดน หงายท้องหงายไส้นะ นี่ถ้าคนตัวเล็กๆนี่เท่าขาเลยนะ มานะครับเพื่อนๆมานะครับ อ๋อ มามาเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวขยับไปแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆ ไฟมันไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง อืม รองพื้นไว้นะครับรองพื้นไว้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ดูขาครับดูขา ดูขาครับขาเสือชึบ นี้นะครับ ปั๊บ งอได้นะครับ ปั๊บนี้นะครับ โคตรแน่น เสี่ยหมูเป็นไง กี่ตื่น
มาตื่นช่วงตรงเนี้ย
ออกมาตื่นช่วงตรงนี้ครับเพื่อนๆ ครับนะลองลองไอ้นี่ด้านใน นะครับ เนื้ออ่อนนะครับเนื้ออ่อนนะครับก็ เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่
นะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับ